คุณแม่วันนานะคะ น้องหนึ่งขวบสิบเดือนค่ะ พูดพยางค์เดียว จะสอนน้องพูดพยางค์สองพยางค์ยังไงคะ สอนแล้วน้องพูดแต่คำท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ เอ่อ เขาจะค่อยๆได้ เขาจะค่อยๆได้เหมือนการฝึกการปั่นจักรยาน ปั่นไปที่แรกล้ม ปั่นไปที่แรกล้ม ปั่นที่แรกอ่ะอาจจะทรงตัวไม่ได้เลย ปั่นไปข้างหน้า ถอยหลังที ถอยหลังอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้เพื่อเพื่อที่จะให้เป็นสองประโยค เราอาจจะเพิ่มสัญลักษณ์ขึ้นให้น้องเห็นชัดมากขึ้นนะคะ เพิ่มสัญลักษณ์นะคะ เช่น ไป ไหมนะคะ ไป ไหม นะคะ แต่ ระหว่างที่พูด ครูแหม่มชอบอยากให้อยู่กับเหตุการณ์จริงๆ ทำจริงๆ กำลังจะทำจริงๆนะคะ หรือเป็นนิทานเป็นเรื่องเล่าต่างๆนะคะ เรื่องเล่านะคะ เหล่านี้นะคะ จะทำให้เด็กอ่ะจะขยับปากขยับลิ้นได้ดีมากขึ้น ขยับเป็นคำได้ดีมากขึ้น คราวนี้น้องเริ่มพูดตามคำท้ายเราก็ชมก่อนค่ะ โอ้ยเก่งมากนะคะ เราก็ต่อสองคำให้ เอ่อเซ เว่นนะคะ น้องอาจจะพูดแต่เว่นใช่ไหม เราก็ย่อให้ค่ะ เอาทีละคำเซ นะคะ แล้วก็เว้นนะคะ สองคำห่างกันแล้วค่อยมารวมกันนะคะ แบบนี้ฝึกแบบนี้ ออกเสียงได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรนะคะ แค่ขยับปากหรือพยายามที่จะพูดก็ชมนะคะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลูกตั้งใจดีมากนะคะ ลูกตั้งใจดีมาก เดี๋ยวเอาอีกนะ เอาอีกเรามาฝึกพูดกันดีกว่า เราจะได้พูดเก่งๆ เราจะได้เล่นกันสนุกสนุก เราจะได้คุยกันเยอะๆไงนะคะ แบบนี้แหละนะคะ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตา ทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ ไลน์ แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ